สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องน้ำหนึ่งนะคะ รถครอบครัวไว้ใจน้ำหนึ่ง ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้น้ำหนึ่งด้วยนะคะ คลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งพาทุกท่านมาพบกับ Toyota Fortuner 3.0V ขับเคลื่อน 4 ล้อปี 2011 ตัวนี้ได้เป็นตัวหน้าแชมป์เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะรีวิว ให้ทุกท่านได้รับชมรอบๆคันเลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ การันตีโครงสร้างเดิม ตัวเครื่องตัวถังเดิมๆกันอีกเช่นเคยค่ะนะคันนี้ได้เป็นตัวหน้าแชมป์สีดำนะคะ ใครที่กำลังมองหารถ 7 ที่นั่งอยู่นะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 12,000นะคะ ผ่อนยาวๆได้ถึง 84 งวดเลยปี 2011 ออกรถฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทก็ได้นะคะ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ ปี 2011 โฉมหน้าแชมป์อยู่นะคะ คลิปนี้ห้ามพลาด มาดูกันดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะได้เป็นกระจังหน้านะคะเนี่ยค่ะกระจังหน้าโครเมียมนะคะ เป็นตัวหน้าแชมป์ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มีตัว กระจกมุมมองนะคะ กระจกงวงช้างด้วยนะคะ คันนี้อินเตอร์คูลเลอร์อยู่ที่ฝากระโปรงด้านบนนะคะ คันนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยสีดำนะคะ สวยดุดันมากๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของแม็กกันดีกว่านะคะคันนี้ได้เป็นแม็กเดิมจากโรงงานค่ะนะคะแม็ก โลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนนะคะแม็กขอบ อันนี้เป็นแม็ก6รูนะคะ แม็กขอบเท่าไหร่นะแม็กขอบ 17 นิ้วนะคันนี้นะคะซีรีส์ยาง 265/65 17 นะคะแม็กขอบ 17 นิ้วนะคะคันนี้ ในส่วนของยางนะคะคันนี้เดี๋ยวน้ำหนึ่งเปลี่ยนยางให้นะคะ เราเปลี่ยนยางให้ไม่ใช่ยางตัวนี้นะเดี๋ยวน้ำหนึ่งดูแลเปลี่ยนยางให้ค่ะนะคะ มาดูในส่วนของซุ้มล้อกันดีกว่านะซุ้มล้อ การันตีนะคะคันนี้ปีกนกเดิมๆสวยค่ะ สภาพสวยมากๆนะอันนี้เราเก็บงานเบื้องต้นให้เรียบร้อยแล้วกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคันนี้นะคะ มีตัวเนี่ยค่ะ กันรอยให้ด้วยนะคะ ที่เปิดด้านนอกเป็นโครเมียมนะคะ กระจกเดิมรอบคันเลยนะคะ กระจกเดิมรอบคันนะคะ แล้วก็ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะคันนี้สภาพสวยการันตีเลย เดี๋ยวน้ำหนึ่งนะคะ เปิดให้ดูภายในกันดีกว่านะคันนี้ถุงลมนิรภัย2ใบในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ กระจกเดิมรอบคันเลยพวงมาลัย power ค่ะนะคะมีฟังก์ชันด้วย ฟังก์ชันอยู่ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ฟังก์ชันทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีเบจนะสีสวย ภายนอกสีดำด้านในเป็นสีเบจค่ะ มาดูแผงประตูกันดีกว่า อันนี้สะอาดสะอ้านเรียบร้อยเลย เราทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะในส่วนของเนี่ยค่ะ ด่างๆดำๆไม่มีนะจะมีเนี่ยค่ะ เล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นรอยข่วนนะคะ ตรงลายไม้ตรงนี้ อันนี้จะเป็นของเจ้าของเดิมมานะคะ ก็จะมีรอยแบบนี้เล็กๆน้อยๆค่ะนะคะรถ10 กว่าปีแล้วเนาะกระจกนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้านะคะคันนี้กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกัน นะได้เป็นกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้า อันนี้ก็เป็นกุญแจของเขาเนาะมาสตาร์ท ฟังเสียงเครื่องกันดีกว่านะคะ มาดูภายในกันอีกสักนิดหนึ่งนะคะคันนี้นะคะระยะทางการใช้งานอยู่ที่ 180,000 กิโลกว่าๆค่ะ เครื่องเสียงรองรับ CD นะคะ CD USB นะคะอันนี้เป็นขับ 4 นะคะ เป็นขับ 4 เนาะก็จะมีตัวขับ 4 อยู่ตรงนี้นะคะ เข้าเกียร์ 4 เนาะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะคันนี้ได้เป็นเกียร์อัตโนมัติ กระจกมองหลังนะคะ มีตัวปรับลดแสงเนาะ แล้วก็ไฟด้านหน้านะคะ เราก่อนปล่อยนะคะ น้ำหนึ่งจะเช็คสภาพให้ เช็คสภาพก่อนปล่อยแน่นอนนะคะ ก็มีตรงนี้ไม่มีกระจกนะคะ ฝั่งตรงนี้ ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้ามีกระจกแล้วก็มีไฟ นะคะ มีไฟอยู่ตรงกลางห้องผู้โดยสารด้วยนะคะ มาดูด้านบนดีกว่า บนหลังคา ตรงนี้นะคะ เราไม่ได้เก็บงานอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวทำความสะอาดให้ค่ะนะคะ มีแหลกราวหลังคาให้ ด้วยนะคะ แล้วก็ฟิล์มด้านหน้า ถ้าฟิล์มชำรุดนะคะ น้ำหนึ่งติดฟิล์มให้ฟรี มาดูข้อมูลรถกันดีกว่า คันนี้ราคาตั้งขาย 619,000 ปี 2011 ได้เป็นตัวหน้าแชมป์เนาะ เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ น้ำไมล์อยู่ที่ 181,000 กิโลกว่าๆก็คันนี้จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 12,000 นะคะ ออกรถฟรีดาวน์ได้นะคะ ออกรถ0 บาทได้นะคะ เพราะเป็นแบรนด์หลักสามารถจัดยอดได้เต็ม จัดยอดได้เต็มเลย ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้ที่ 0961984963 นะติดต่อน้ำหนึ่งได้เลยกระเป๋าใส่เอกสารมีทั้งสองเบาะเลยทั้งเบาะผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็ด้านหลังของผู้ขับขี่นะคะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสภาพสวยสภาพดีมากนะสวยสภาพดีมากนะคะ นี่นะคะ ก็เบาะนะคะจะพับ40 60นะคะ40 60อ่ะ มาดูด้านหลังกันดีกว่าเดี๋ยวหนึ่งพาไปดูด้านหลังอันนี้การันตีโครงสร้างเดิมค่ะเข้ามาเปิดดูในส่วนของ ยางขอบประตูได้นะเข้ามาดูได้เลยค่ะนะคะติดต่อน้ำหนึ่งเข้ามาได้อยากเห็นรถเข้ามาดูได้ยังไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะเข้ามาดูรถก่อนได้เลยน้ำหนึ่งยินดีให้บริการค่ะหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้ปรึกษาได้ฟรีนะคะปรึกษาในเรื่องของเครดิตได้ฟรีเลยนะคะคันนี้นะคะก็เนี่ยค่ะด้านท้ายเนาะก็จะมี 3.0 นะคะเครื่อง D4D เนาะ VN Turbo นะคะขับ 4 นะคะก็จะมีบอกนะคะ VSC นะคะเป็นตัว V นะคะตรงนี้ก็จะมีบอกครบเลยด้านหลังก็จะมีสปอยเลอร์นะคะไฟเบรกดวงที่3นะคะแล้วก็ระบบไล่ฝ้าที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะมี ไฟทับทิมด้วยนะคะแล้วก็ยางอร่อยอะไร ยางอะไหล่นะไม่ใช่ยางอร่อย มาก้มต่ำกันค่ะ ก้มต่ำดูด้านล่างนะคะเข้ามาดูได้เข้ามารับชมได้เลยนะคะใครสนใจติดต่อเข้ามาได้ 096-198-4963 มาดูด้านหลังกันบ้าง อันนี้ด้านหลังไม่ใช่เป็นไฟฟ้าเนาะ Fortuner เนี่ยเขาพับเบาะลงนะคะ แล้วก็อันนี้ พับเบาะไว้ให้แล้ว แล้วก็มันก็จะแขวนเนาะ Fortuner เนี่ย ของเขาเนี่ย มันต้องแขวนขึ้นเนาะก็คือต้องมีแรงหน่อย ค่ะต้องมีแรงหน่อยเดี๋ยวน้ำหนึ่งขออนุญาตแขวนให้ดูแล้วกันนะคะ มาค่ะนะคะ น้ำหนึ่งพับให้แล้ว Fortuner นะคะ ข้อเสียอย่างหนึ่งเนาะเพราะรุ่นเก่าก็คือเราต้องยกนะคะ แล้วก็แขวนเนาะก็อาจจะหนักหน่อยนะคะ ถ้าผู้หญิงตัวเล็กๆ อย่างน้ำหนึ่งเนี่ยก็จะต้องลำบากหน่อยออกแรงหน่อยเนาะแต่ว่าพื้นที่ด้านล่างตรงนี้ก็กว้างนะคะ ข้อดีของเขาก็เวลาวางของนะคะ เบาะก็ไม่ยุบเนาะก็พื้นที่ด้านข้างอาจจะแคบนะคะแล้วก็ต้องใช้แรง แต่ว่าตรงนี้เราไม่ยุบเนาะอันนี้คือเราบอก ความจริงนะเนาะเพราะว่า Fortuner เนี่ยเวลาเราพับเบาะที่แถวที่3มาก็ค่อนข้างที่จะหนักหน่อยนะคะอันนี้ก็จะมีแอร์ด้านหลังให้นะคะ มีแอร์ด้านหลังให้ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะนะคะ เราการันตีโครงสร้างเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆอยู่แล้วนะคะ ไอ้ตรงที่น้ำหนึ่งแจ้งตรงนี้เนาะมันก็จะเป็นของ Fortuner ของเขาเนาะแต่ว่าเราการันตีโครงสร้างเดิมค่ะ รถไม่มีชนหนักจมน้ำนะคะพลิกคว่ำนะคะชนหนักแน่นอนการันตีโครงสร้างเดิมเลยนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้าง นี่เห็นไหมยังมีตาโตโยต้าอยู่เลย นะคะคันนี้ เดิมนะคะเดิมๆก็รถ10 ปีก็อาจจะมีเก็บรายละเอียดนิดนึงนะคะ มีการเก็บสีบ้าง แต่ว่าไม่มีการปรับสีแบบว่าสีทั้งคันนะคะ ไม่มีแน่นอน ใครสนใจนะคะก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆแน่นอนเดี๋ยวน้ำหนึ่งขออนุญาตไปเปิดห้องเครื่องด้านหน้านะคะย้ำกันอีกหนึ่งครั้งค่ะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Fortuner 3.0V ขับเคลื่อน 4 ล้อปี 2011 ราคาตั้งขายนะคะ อยู่ที่ 619,000 นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 12,000 นะคะ ตีคร่าวๆเลยนะคะ รถมือ2แสนละ 2,000 นะคะ แสนละ 2,000 ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งหาดอกเบี้ยพิเศษถูกๆให้นะคะ คันนี้นะคะออกรถฟรีดาวน์ได้ มาดูในส่วนของห้องเครื่องค่ะนะคะคันนี้นะคะเป็นเครื่อง D4D เนาะ Toyota เครื่องเดิมปั๊มเดิมการันตีเลยนะคะ ก่อนปล่อยถึงมือลูกค้าน้ำหนึ่งจะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ดูในส่วนของคานด้านล่างของคันนี้ค่ะ นี่นะคะ ใครสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ สภาพสวยเดิม สภาพสวยเดิมมากๆเลยนะคะ นี่ ซีลนะคะซิลิโคนนะคะ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงก็ยังคงสภาพสวยสมบูรณ์นะคะ สวยสมบูรณ์เลย อันนี้เครื่องกำลังทำงานอยู่นะคะ ออกรถฟรีดาวน์ได้ออกรถ0 บาทได้ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ กับ fortuner ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ 3.0 ผ่อนอยู่ที่12,000ประมาณนี้ 12,300 เดี๋ยวน้ำหนึ่งหาโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษถูกๆให้นะคะ พอรถปีลึกเนาะอาจจะดอกเบี้ยอาจจะไม่ได้พิเศษเยอะนะคะ ต้องเป็นปีใหม่ๆถึงจะได้ดอกเบี้ยพิเศษถูกๆ แต่ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวน้ำหนึ่งดูดอกเบี้ยพิเศษให้นะคะ ที่ถูกนะคะ แล้วก็คันนี้ออกรถฟรีดาวน์ได้ออกรถ0 บาทได้ เอกสารที่ต้องใช้ข้าราชการพนักงานบริษัทนะคะ พนักงานโรงงานนะคะ ที่มีเงินโอนเข้าบัญชีนี้ง่ายมากๆเลย มีบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะคะ statement จากบัญชีธนาคารย้อนหลัง 6 เดือน ไม่ต้องไปหาที่ไหนค่ะ ถ้าคุณมีแอปในโทรศัพท์เข้ามาหาน้ำหนึ่งได้เดี๋ยวน้ำหนึ่งดึงจากโทรศัพท์ให้นะคะปริ้นออกมาให้ฟรีเลยนะคะบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน statement ใบรับรองเงินเดือนนะคะ หรือ statement ย้อนหลัง 3 เดือนหรือว่าล่าสุดเลือกมาอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ ใบรับรองเงินเดือนมันใช้ได้เดือนต่อเดือนนะคะที่รักนะคะ เอาใบรับรองเงินเดือนมาให้แค่ใบเดียวนะคะ หรือถ้ามีสลิปเงินเดือนก็เอาสลิปเงินเดือนได้ค่ะ ย้อนหลัง 3 เดือนก็ได้ล่าสุดก็ได้นะคะ ถ้าใครมี 6 เดือนเอามาได้เลยนะคะ มายืนยันได้เลยนะคะ บอกเลยว่าเอกสารนะคะไม่ยุ่งยากค่ะนะคะ ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน ใบจดทะเบียนพาณิชย์ถ้าไม่มีนะคะ มีใบสัญญาเช่าร้านไหมนะคะ สัญญาเช่าร้านเช่าแผงนะคะ มีหน้าร้านชัดเจน บิลซื้อของนะคะ เพียงเท่านี้ statement สำคัญมากเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีการโอนเนาะหรือถ้าเป็นอาชีพอื่นๆก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยเอาละค่ะคลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครอยากปรึกษาอะไรก็โทรเข้ามาได้ฟรีเลยนะคะ 0961984963 นะคะ add ไลน์เข้ามาสอบถามกันได้ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ